ก็ยอมรับว่าความหวังมันน้อยลง เพราะว่าถ้ามันจะได้มันก็ได้วันนั้นแล้ว วันที่เราอภิปรายเสร็จ ซึ่งวันนั้นเขาก็น่าจะตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอต้องตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาเนี่ย ผมมองไม่เห็นเหตุผล มองว่าเป็นการ คิดว่าเขาจะให้ตกวันนั้นเขาก็เกรงแรงกดดันมันเยอะ ก็ลากจะไปตกซะอีก ยาวกว่านี้ให้ม็อบอ่อนให้สังคม อ่อนแรงลงก็ค่อยตัดสินใจ เพราะฉะนั้นความหวังเนี่ยคิดว่าน้อย แต่ในความน้อยเนี่ยมันก็มีมากขึ้นมาอยู่นิดนึงคือ เขาตั้งใจว่าเขาจะไม่ผ่านให้ จึงยืดพอยืดปั๊บเกิดปฏิกิริยาแรงขึ้น พอยืดแล้ววันนี้ก็เปิดปฏิกิริยาแรงขึ้นใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็อาจจะเปลี่ยนใจอีกครั้งหนึ่ง ผมยังเชื่อว่า อาจจะได้บ้าง จะได้ก็คือได้เฉพาะสสร ปลายปีนี้จะมีปัจจัยที่ส่งผลต่อการเมือง3เรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกก็คือเศรษฐกิจ ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจมันจะดาวลงสุดๆดาวลงสุดๆจนคิดว่า ตัวเลข GDP ก็จะฟ้องและความเป็นอยู่ของชาวบ้านก็จะหนัก หนักแล้วก็เรื่องงบประมาณที่จัดลงไปเนี่ย ก็จะมีปัญหาเงินเก็บไม่ได้ พอเงินเก็บไม่ได้ ภาษีเก็บไม่ได้แล้วอาจจะรัฐบาลจะต้องกู้อีกครั้งหนึ่ง ปี63กู้ชดเชยแล้วใช่ไหมฮะ64นี้จะต้องกู้ แล้วผมเชื่อว่ากู้คราวนี้เนี่ยรัฐบาลจะต้องทำพร้อมกับการเข้ามาขอขยายเพดานเงินกู้ จาก 60% ต่อ GDP เนี่ย รัฐบาลคงต้องขอปรับใหม่ ไอ้เรื่องพวกนี้นี่คือปัญหาเศรษฐกิจซึ่งมันจะปรากฏ ความเสื่อมถึงที่สุดชัดเจนแทบจะเดินไม่ได้ ทีนี้อันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ซึ่งจะมามีผล ปัจจัยที่สองคือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญนี่คือ รัฐบาลถ้าไม่รับเลยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ผมเชื่อว่าเป็นวิกฤตไปทับกับ เรื่องของเศรษฐกิจ แต่ว่าถ้ารับคุณแบบรับเพื่อต่ออายุ รับเพื่ออู้ หรือตั้งสสรแบบ ดึงแบบลาก อันนี้ก็จะเป็นวิกฤต เพราะนั้นวิกฤตรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐบาลถ้าทำไม่ดีเนี่ยผมว่าก็ใหญ่ ใหญ่มาก นะครับยิ่งถ้าคุณตีตกเลยเนี่ยผมว่า ลุกเป็นไฟเลย บวกกับเศรษฐกิจ กับอีกเรื่องปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยผู้ชุมนุม ผู้ชุมนุมเขาก็จริงๆมันก็จะมี วาระเรื่องเศรษฐกิจเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยแหละแต่ก็อาจจะมีเรื่องอื่นอยู่ด้วย แล้ววันนี้รู้สึกจะ เขาจะสะสมความแค้น จริงๆผมใช้คำว่าความแค้นนะจริงๆไม่ควรใช้หรอกแต่เบิร์รัฐบาลไปท้าทายสสรัฐบาลบางคนไปบอกผมจะมอบแค่หยิบมือเดียวหรืออะไรทำนองเนี้ยวันนี้มันเกิดแรง ท้าทายแล้วเราจะต้องสู้กัน แล้วไปนัดเอาตอน14 ตุลา เพราะนั้นเนี่ยสามแรงเนี่ย ผมคิดว่าน่าห่วงโอกาสที่จะลาออกสูง ผมคิดว่าอาจจะต้องมีคนหรือมีพลังอะไรสักอย่าง บีบให้นายกต้องลาออก เพราะตัวนายกอยู่แล้วนี่มันจะเป็นชนวนเป็นสะพานให้ต่อไปอีกต่อปัญหาไปอีกไปหลายที่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนายกเอง เมื่อเศรษฐกิจล้มเหลวเมื่อ รัฐธรรมนูญไม่สามารถก็สร้างเป็นวิกฤตใหม่ขึ้นมาอีก แล้วก็ เรื่อง ท่าทีที่จะ คลี่คลายสถานการณ์ ไม่ดี แล้วก็ผู้ชุมนุมเองเขาก็ พร้อมขยายประเด็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในที่สุดจะต้องมี การ ให้นายกปลดชนวนเอานายกออกเพื่อเป็นปลดชนวน ซึ่งเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาของรัฐบาลแห่งชาติบ้างอะไรบ้างเนี่ยที่ลือๆกันอยู่ ที่ลือกันอยู่ตอนนั้นก็เพราะว่าคนคิดว่ามันจะถึงวันนั้นนะ
แล้วพี่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมรัฐบาลแห่งชาติ
ผมว่าที่จริงมันก็เป็นไปได้ เพราะว่า มันก็น่าจะ ถ้าไม่เป็นรัฐบาลแห่งชาติมันก็ต้องยุบ ไม่ยุบ หรือจะยึดอำนาจ ถ้าไม่ยึดอำนาจลาออกแล้วเอาใครมาเป็น แล้ว พรรคไหนจะมาร่วม เพราะนั้น มันอาจจะมาลงตัวที่รัฐบาลแห่งชาติ ได้เป็นไปได้แต่ว่า มันจะต้องเป็นทางสุดท้ายอยู่ฝ่ายค้านนี่เรา ยึด ระบบรัฐสภา ให้สภานี่เป็นความหวัง ให้สภานี่เป็นที่แก้ปัญหาให้ได้ วิธีการก็คือพวกเราก็สะท้อนความคิดความอ่านในขณะเดียวกันเราก็ช่วยประคับประคองอยู่ด้วยนะไม่ได้หมายความว่าเราจะล้มเขาอย่างเดียวนะ ถ้าคิดว่าอันไหนที่เขาแก้ได้ปรับได้ก็ให้เขาทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายอย่างเราดึงเข้ามาในสภาเช่น ปัญหาข้างนอก ข้างนอกก็มันพอที่จะ สภาเป็นทางออกได้เราก็หยิบยื่นให้เช่นการแก้รัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย ถ้ารัฐบาลมองออกใช้โอกาสเป็น รัฐบาลสามารถที่จะ ได้เวลาในการที่จะบริหารประเทศต่อไปอีกได้ เพราะฉะนั้น เราใช้สภาเน้นสภาให้ช่วยแก้ปัญหาหลังจากเขาลาออกแล้วเนี่ยจะใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์ไหมเช่น จะเอานายกอย่างไรล่ะเอาใครมาเป็นนายกแทน ถ้า ตามรัฐธรรมนูญวันนี้มันก็ได้แคนดิเดตที่มีไว้ ถ้าแคนดิเดตไม่ได้ก็เอาคนข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่า จะหยิบใครมาเป็นผู้นำประเทศ ถ้าลาออกมันก็เป็นโอกาสที่ดีนะ แต่ต้องใช้โอกาสนั้นที่ดีหยิบเอาคนเก่งคนดีโลกยอมรับ ก็อาจจะไปได้ ถ้าไปหยิบเอา คนที่ยิ่งแย่กว่าเดิมก็ ยิ่งซ้ำเติมอ่ะ ถ้าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะเข้าร่วมรัฐบาล ก็คือ ต้องไม่ใช่นายกชื่อประยุทธ์ หรือคนที่เคยมีส่วนร่วมในการ ทำลายประเทศ มีส่วนร่วมในการสร้างระบอบเผด็จการขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพื่อไทยอาจจะพิจารณา คำว่าพิจารณาไม่ได้หมายว่ารับว่าจะเข้านะ จะต้องดูหน้าตาว่าคนที่ว่านั้นคือใครเป็นนายก
ต้องดูหัวก่อน
ต้องดูอีกทีดูว่าใครเป็นนายกแล้วคุณมีทิศทางจะบริหารบ้านเมืองอย่างไรต้องมาคุยกันถ้าคุณยังยึดแนวทางแบบ ใช้วิธีการแบบ เดิมอ่ะ คิดแบบเดิมๆแล้วไม่ยอมรับเสียงประชาชน เราก็คิดว่าร่วมกันยาก แล้วก็ต้องดูว่า คุณจะแก้รัฐธรรมนูญด้วยไหมเพราะต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สร้างความเชื่อมั่นในประเทศ ถ้าคุณยังรัฐธรรมนูญแบบเดิมเปลี่ยนคนใหม่ ผมคิดว่าก็ยังจะมีปัญหาอยู่ดี เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจประเทศวันนี้นี่หลักใหญ่จริงๆก็คือ เรียกความเชื่อมั่นของประเทศกลับ ให้โลกยอมรับติดต่อทำมาค้าขาย เนี่ยถ้ามันคิดว่าจะได้สิ่งนี้มาแนวทางนี้เราอาจจะร่วม ความเชื่อมั่นมันไม่มีมานานแล้วที่มันเป็นปัญหาอยู่วันนี้เนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องโควิด มันเรื่องหนักมาก่อนโควิด ผมพูดในสภาตลอดว่าพอยึดอำนาจปั๊บเราเห็น เรื่องเศรษฐกิจมันเห็นอาการมันเซเลย ใช่ไหมโลกไม่ยอมรับวิธีการยึดอำนาจ แล้ว การทำมาค้าขายไม่ได้ก็ท่องเที่ยวไม่มารายได้จากต่างประเทศซึ่งมันเป็น 70% ของ GDP เนี่ยมันหาย แล้วฟื้นก็ไม่ได้เมื่อเลือกตั้งแล้วคุณก็ไปทำเลือกตั้งแบบ กำมะลอ แล้วก็ได้รัฐบาลแบบนี้ สภาแบบนี้ แล้วก็กฎกติกาเป็นแบบนี้ เขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดี พอยังไม่ยอมรับมันก็ ก่อนโควิดจะมามันก็ดิ่ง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 ลงนี่ พอมีโควิดมันก็ซ้ำอีกเพราะนั้นผมว่า เรื่องใหญ่ที่สุดของประเทศคือวันนี้ เรียกความเชื่อมั่นเชื่อถือของประเทศ นักลงทุนไม่มา มีแต่หนี มีทั้งสองส่วนสามส่วนด้วยหนึ่งคือรู้ไม่จริง สองระบบทหารก็คือฟังการรายงานนะหนึ่งรู้ไม่จริงเพราะแกไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ แกไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ สองก็คือวัฒนธรรมทหารเนี่ยก็รับฟังรายงาน และอันที่สามจริงๆก็คือ ตัวแกเองคงคิดว่า แกดื้อ คิดว่าแกลงแล้วแกอาจจะเจ็บ ไม่ยอมแพ้ ถ้าลงแล้วก็คือแพ้ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลวันนี้ปั๊บผมเชื่อว่าโลกขานรับ หนึ่งคุณมาตามวิธีประชาธิปไตย สอง ผลงาน มือทำงาน เป็นที่ยอมรับ ผมว่าความเชื่อมั่นจะเริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้มันจะเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาที่ได้เปรียบ บิ๊กตู่ได้เปรียบพลเอกประยุทธ์ ประยุทธ์ก็มีปมด้อยตั้งแต่เข้ามา ปมด้อยของเขาคือเข้ามาไม่ถูก แล้วมาเลือกตั้งก็บิด แล้วก็เป็นการเลือกตั้งที่เขามองว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาในอนาคตเพราะฉะนั้นปมด้อยตัวนี้เขามีทางแก้ได้แต่เราไม่มีปมด้อย เพราะนั้น วันนี้ในโลก การแก้ปัญหาเศรษฐกิจประเทศใดก็แล้วแต่ประเทศที่มีความเชื่อมั่น เชื่อถือนี่ได้เปรียบ เพราะนั้นเรามั่นใจว่าเรานี่ ได้เปรียบข้อนี้